สวัสดีค่ะนกอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนโกสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนกอเนาะค่ะ เพิ่นกะฝันอีกละค่ะ ความฝันของเพิ่น เพิ่นสิฝันจังไดกะ มารับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของนกอค่ะ ฝันว่าจังไดนกอ
ในความฝันฝันว่าตำรวจไล่ ตำรวจไล่ผู้ผัวเก่าผู้บ่าวอะนะ แต่ว่าเป็นผัวเก่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ความฝันน่ะ ไล่ข้ามน้ำเพิ่นบ่ข้ามมานำบัดนี้ ผัวเก่าน่ะก็แล่นขึ้นเถียงข้อยก็อยู่ในเถียงสองคนกับแม่ป้าข้อย
ค่ะ
เพิ่นแล่นขึ้นว่าหั้นแน่ว่าตำรวจจะจับข้อย ข้อยก็ว่าแล่นไปติล่ะ คันว่าก็แล่นลงทางพี้ข้อยว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
ตำรวจก็ข้ามมาก็บ่ข้ามจักเทื่อยืนโลโลเลเลอยู่จั่งซั้นน่ะ น้ำก็บ่เลิกเพียงหัวเข่าน่ะน้ำน่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออ ข้อย เพิ่นก็บ่พามาเดะ ก็ยืนอยู่ฝั่งทางพู้น
อื
บัดนี้ก็เพิ่นก็แล่นลงจากเถียงมานี่
ม
จักแล่นแล่นลงทุ่งนาบัดนี้
อืม
ทางทิศตะเวนทางทิศตะเวนออกอะ
ค่ะ
มีแต่ดอกไม้มันเมืองไปบัดนี้
อืม
มีแต่ดอกไม้เหลืองเหลืองเจ้าว่า
ดอกดอกไม้เหลือง
เออ
ดอกดาวเรืองค่ะ
หลายบ่ดอกทิวลิป
ดอกทิวลิป
เออ
อ
จักจั่งใดมันจั่งมาอยู่ใน
ืม
ค่ะ
ปลูกในทุ่งขึ้นในทุ่งนาเจ้าว่า
ค่ะ
มันมีแต่งามงามเจ้าว่า
อืม
ปานคนมีความรักเจ้าว่า
ค่ะ
อืม
ปานคนมีความรักอะเนาะ
ปานคนมีความรัก
ค่ะ
เออ
เลย มีแต่ดอกไม้
แม่น
ดอกทิวลิปสีเหลืองนี่เต็ม
มีแต่ดอกไม้ เออเต็มเลยนะ
โอ
ค่ะ
เพิ่นก็
้
เพิ่นผัวเก่าผู้บ่าวเก่าแล้วก็แล่นลงทุ่ง แล่นไปหาพ่อลุง พ่อลุงดำบัดนี้
อื
อืม
ม
พ่อลุงดำช่วยก็ได้ตำรวจสิจับข้อยเพิ่นว่า
ค่ะ
บัดนี้แม่ป้าข้อยน่ะแม่ป้าแม่หอมก็แล่นถือสลากเข้ามาถี่ๆมาไสๆอยู่ไสตำรวจสิจับไสเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
ข้อยสิจับว่าข้อยสิพาไปสอนเพิ่นไปเสี่ยงไว้เพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
เพิ่นก็บอกเพิ่นบอก บอกผู้บ่าวเก่าอะน่ะ บัดนี้ผู้บ่าวเก่าก็แล่นบัดนี้แล่นไปนำกันย่างไปนำข้อยก็แล่นไปนำเพิ่นแล่นลงห้วย
แล่นลงห้วย
เออห้วย
เลิกบ่น่ะ
ห้วยเป็นป่าบ่เลิก มันเป็นป่าเป็นนำทางห้วยน้ำก็เพียงหัวเข่า
ค่ะ
ค่ะ
พาไปเรื่อยเรื่อยนั่นพาจะฮอดเรือน เรือนนั่นปลูกเรือนอยู่ใน อั่น ในฝั่งห้วยอะนะ ในฝั่งห้วยน่ะ
แม่น แม่นเฮือนนกอบ่
บ่เรือนไผดอกเพิ่นปลูกไว้ แม่ป้าเพิ่นว่าเดี๋ยวข้อยสิไปสอน
อืม
เอาเพิ่นมาสอนไว้ในเรือนนี่เด้อว่า
เพิ่นเอาไปซ่อนไว้ในเรือนหลังนั้น
เออ เพิ่นก็ขึ้นก็ได้ก็ขึ้นเข้าไปฮอดในห้อง
ค่ะ
ขึ้นนำกัน
กับบ้านหลังนั้นบ่
เพิ่น เออ กับบ้านดังน่ะข้อยก็แนมเห็นข้อยอยู่กะลางก็แนมเห็น อยู่นี่ล่ะเด้อเจ้าเด้อ แต่มันย้านตำรวจตำรวจสิมาจับเพิ่นว่า เพิ่นก็เออสิอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
ข้อยสิบ่ลงดอก เพิ่นก็เข้าไปในตู้เสื้อผ้า
เขาไปซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าไปซ่อนตู้เสื้อผ้า
อ๋อค่ะ
อืม
บัดนี้แม่ป้าก็ตอนนั้นก็ลงมาบัดนี้ เพิ่นบ่มาดอกบัดนี้น้อว่า
ค่ะ
บัดนี้ก็ จั่งใดบุบัดนี้รู้สึกตัวบัดนี้
อืม
ตื่นบัด
อืม
ค่ะ
ฮอดเช้า
เป็นผู้บ่าวเก่า
เอ้ เป็นผู้บ่าวเก่า
แล่นไปลี้อยู่ตู้เสื้อผ้า
แล่นไปลี้ ตู้เสื้อผ้าเป็นเรือน
เป็นเรือน
เรือนก็เรือนไม้ เรือนไม้เขาสร้างเขาเฮ็ดน่ะ คือเรือนแบบเขาปลูกไว้
เป็นสองชั้นบ่ค่ะ
สองชั้น
อ๋อค่ะ
คือเรือนเขาเฮ็ดให้ครูหรืออาจารย์หยังเพิ่นมักมาอยู่นำฝั่งน้ำฝั่งน้ำป่านำดงนะ
อ๋อค่ะค่ะ
แบบนั้น
เป็นไม้เรือนไทยบ่
เป็นเรือนไม้
เป็นเรือนไทยบ่
บ่เป็นเรือนไม้เรา
ไม้ธรรมดา
ไม้เราสร้างเฮ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
เพิ่นก็ไปชั้นสอง ขึ้นไปสองชั้นที่สอง
ค่ะ
เขาไปลี้ในตู้เสื้อผ้าเจ้าว่า คันว่าผู้ชายก็ผู้หนึ่งเนาะ ฝันเห็นตำรวจนี่ ถามพ่อใหญ่ไหวมึงจั่งใดพ่อใหญ่เห็นตำรวจไล่ ฮ้วย เจ็ดศูนย์ห้าตั่วเพิ่นว่า
อ๋อ
ศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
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 เออเจ็ดศูนย์ห้า ห้าศูนย์เจ็ด
ตำรวจไล่จับ
เออ จ้ะ ฝันน่ะเพิ่นว่า
เจ็ดศูนย์ห้า
อืม
เจ็ดศูนย์ห้า
ค่ะ
เพิ่นตีให้
เพิ่นตีให้
เจ็ดศูนย์ห้า
เออจ้ะ
อื
เพิ่นตีให้
ม
บัดนี้ในความฝันผู้ชายน่ะสองคนก็เคยฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อลุงดำผู้หนึ่งกับตำรวจผู้หนึ่งกับผู้บ่าวเก่าผู้หนึ่งก็เป็นสามเนาะ
เป็นสาม
ค่ะ
ผู้หญิงสอง
ค่ะ
ค่ะ
สามสองสองสาม
สามสองสองสาม
สามสอง สองสามเนาะ
อืม แบบนั้นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คันว่าสามสองกันผู้หญิงนี่ คันว่าตำรวจนี่เพิ่นก็บ่ข้ามน้ำมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายสองเนาะ
ค่ะ
ผู้หญิงสองก็สองสอง
ค่ะ
อืม
มันสิเป็นแบบนั้น
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ข้ามไปเนาะผู้หนึ่งเนาะ
เพิ่นบ่ได้ข้ามมา
ค่ะ
ก็สิเป็นสองสองกับสามสองสองสามกับฝันเห็นตำรวจแต่ว่าเจ็ดศูนย์ห้า
อืม เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้าห้าศูนย์เจ็ด
อืม
อืมค่ะ
เป็นตำรวจ
อื
ค่ะ
แม่น
ม
ค่ะ
แบบนั้น
ผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองผู้ชายสาม
ผู้ชายสาม
แม่น
ก็เลยตีเป็นตัวเลข
สามสองสองสาม
สามสองสองสาม
แม่น
แล้วก็สองสอง
คัน สองสองคันเพิ่นบ่ข้ามมาตำรวจเพิ่นบ่ข้ามมา
อื ม ตำรวจเพิ่นบ่ข้ามน้ำไป
ก็มีแต่ยังแต่ผู้ชายสองคนยัง ผู้หญิงสอง
ค่ะ
อืม
คนก็เป็นสองสอง
ค่ะ
ก็เลยเอาสองสอง
เอาสองสอง
อืมค่ะ
อืม จ้ะ
แล้วก็ตำรวจนี่ก็ตีเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขเจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้า
แม่น
อืม ค่ะ ชัดเจนแรงค่ะ น้ากอเพิ่นตีความฝัน
ค่ะ
จ้ะ
แปลให้เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม
แปลให้เลย
ค่ะ
แบบชัดเจนเลยเนาะ
อืม ชัดเจนค่ะ
บ่ข้องบ่คาเลย
<laughs>
ค่ะ
เรือน เรือนที่อยู่ริมห้วยนั่นเป็นเรือนไม้
เรือนไม้เรือนเก่า
เรือนเก่า
มันเก่าแต่ว่ามัน
อื ม
มีแต่กกไม้กกปกคลุม เป็นตาย้านเรือนนั่นแต่ว่า
อื
อืม
มค่ะ
บัดนี้เรือนนั้นน่ะ ส่ำกับว่าเรือน เรือนคนตายคนหยังเนาะ แต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันบ่เห็นคนตายมันบ่มี เป็นเรือนร้าง
แบบเรือนนั่นวังเวงเนาะเหมือนมี
อ๋อ
อืม
คนตายคนหยังที่เขาหนีปะ ที่เขาบ่อยู่จั่งซี้บ่
เขาปะไว้เขาปะถิ้มเรือน
ค่ะ
แต่ก็บ่มีคนตายม่วนหมดเดะในฝันน่ะ บ่มีคนตายหยังเรือนก็ดีดียังหมดเดะ
ค่ะ
บ่มีบ่
แต่ แต่ว่าในความรู้สึกแล้ว เหมือนว่า มีคนตาย
เรือนคือเรือนคนตาย เรือนเก่าเรือนหยังน่ะ
ค่ะ เรือนเก่าเรือน
ค่ะ
เออ เรือนคือคนตาย
แก่
แต่ว่าบ่มี
ค่ะ
ค่ะ
เรือนน่ะบ่มีคนตาย
อืม
เรือนน่ะ
มันห่างแห้งบางทีเนาะ
มันมันบ่ร้าง มันว่ายังใหม่
เก่าแห้งมันเก่าคนบ่อยู่
มันเก่าแต่ว่าแต่มันยังใหม่หมด
มันเลยเงียบแม่นบ่
มันเงียบเพราะมันอยู่ในห้วย
ค่ะ ค่ะ
แต่คนตายบ่มีเบิ่งแล้วแต่ที่ความฝันนั่น มัน ยังดีดีอยู่เรือน
ค่ะ
ยังดีเบิดบ่มีคนตายคนหยังอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเรือนเก่าแต่ว่า
ค่ะ
คือสิบ่มีคนตายใช้จั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
เรือนเก่า
เรือน เรือนเก่า
เรือนสมัยโบร่ำโบราณ
เรือนจ้ะ
ค่ะ
เขาปลูกไว้ในแคมป์ฝั่งห้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
เขาสิคิดว่าสิมานอนมาอยู่เนาะ เขามา
ค่ะ
ค่ะ
หากินนำห้วยนำหยังเนาะ
ค่ะ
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 เออ แล้วก็เลยรู้เมื่อก็เลยตื่นมาเลย
แต่ว่าที่สำคัญเนาะ ในฝันนั่นฝัน
เลขไผละหกเจ็ดเจ็ดหก
ฝันเห็นผัวเก่า
ผัวเก่า
ค่ะ
แต่ว่าก็ให้ระวังเลขตัวเก่านำเนาะ น้ากอเนาะ
แม่น เออ
ก็กัน กันเลขตัวเก่าไว้นำแหน่
ก็เลขตัวเก่า
ค่ะ
ก็ผัวเก่านี่ก็ในความฝันก็
ค่ะ
ก็
ห้าหก อายุเพิ่น
ห้าสิบหกปี
อืม
ห้าสิบหกปี
ค่ะ
บ้านนี้
บัดนี้ฝันเห็นแม่ใหญ่แม่ป้านั่นหอมนั่น ห้าสิบหกปีคือกัน
ผู้เพิ่นพาไป
โอ
อืม
ซ่อน
้
แม่น
ผู้เพิ่นพาไปเสี่ยงโตว่าซั่นซะ
พ่อลุง แม่น ห้าสิบหกปีส่ำกันบัดนี้
เนาะ
พ่อลุงนั่น เขาถาม ถามเพิ่นเบิ่ง ห้าสิบแปด ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
เออ
โอ้
ค่ะละเอียด
ห้าสิบแปดปี
ค่ะ
มากเลยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
รู้อายุทุกคนเนาะค่ะเนาะ
<chuckles>
ค่ะ
ในฝัน
ละเอียดแรง
แม่น
บัดนี้น้ากออายุเท่าใดน้ากอ
ค่ะ
แล้วก็อายุสี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดค่ะท่าน
เอ่อ
แม่น
ผู้ชมโอ้ย
ค่ะ
แบบละเอียดยิบเลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
<chuckles>
ค่ะความฝันของน้าก็มีเพิ่มเติมบ่ค่ะ
ทางนี้ก็ จ้า บ่มีแล้วก็ตื่น
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้ากอหลายๆเนาะค่ะที่มาให้ความฝันที่มาให้แนวทางกับท่านผู้ชมของเราเนาะค่ะเนาะ
อืม จ้า จ้า
ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนากอค่ะ
เออ เอาไว้มื้อหลังเนาะ
มาสรุปตัวเลขของนากอเนาะค่ะ เลขของนากอเจ็ดศูนย์ห้าสามสองสองสามสองสองวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืม กดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สุขสุขหมันหมันลำลำเรื่อยเรื่อยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของนากอเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ